Bee 123ผมจะมาเยี่ยมชมแมปนะครับ เอาชีวิตรอด ตาก่อนเขาให้เป็นโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนแบบ โรงเรียนเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรให้เอาชีวิตรอดอันนี้มีครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่ทันได้สำรวจ โอ้ my god ลืมไปว่ามันสามารถฆ่าเราได้ โคตายอยู่ตรงนี้โคตรอนาถ เสียงอะไร ไปดู NA น้อย เพื่อน มันมีของให้เอาชีวิตรอดไหม เอ้ย ซอมบี้จะฆ่าเราด้วย มีเงินแค่50 บาท โอเค อย่าฆ่า โอ้เพื่อนนายติดอะไร อ๋อติดกับดัก จะเอาชีวิตรอดให้ได้ จนกว่าเกมมันจะโอเวอร์หรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยอ่ะ โอเค รอก่อนรอก่อน โอเคครับ วันนี้ไปดูกัน มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้เอาชีวิตรอดอยู่ให้เอาชีวิตรอดอยู่ เอ้า มันไม่ใช่กฎเหรอโอเคมันไม่ใช่กฎนี้ เข้าไปใน บ้านหรือโรงเรียนอะไรเนี่ยแหละ แล้วนี้จะทำไปเพื่อไม่มีอะไรแล้วอยู่ต้องจากนั้น กระโดดกระโดดกระโดดใช้เพื่อนนายต้องรีบกระโดด มุดตัวเลย มีวางกับดักไว้ด้วยเหรอ เป็นทางการ คนนี้เทพว่ะ สายจุก สายจุก สายจุกเดี๋ยวเราค่อยเล่นตาต่อไป ไอหมอนี่ แหม โหอยากให้มันตกโลกตายจริงๆเลย เหลือแค่เองคนเดียวแล้วนะ โอ้โหหมาคนน่ารัก คนโคตรเซ็กซี่จะหาเจอหรือไม่ ขอเพิ่มเสียงหน่อย <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆ เออ skin แบบ Roblox ที่ดีๆหน่อย แกมา skin แบบนี้ต้องโดนทำโทษ ไปฆ่าคนที่มันควรโดนทำโทษก่อนนี่ เฮ้ย จอสหยุด หยุด stop โอเค มาฆ่ารีบมาฆ่าคนนี้เร็ว Piggy stun 20 วินาที ใครเปิดประตูเล่น <laughs> จอร์จหน้าเหีย <laughs> พิกกี้โดนเลยนะ ต้องฆ่าให้ได้ฆ่ามันเลย คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาทำแบบนี้แหละ แล้วเขาก็จะเล่นไม่ผ่าน แล้วคนอื่นก็จะนินทาเขาจนกว่ามันจะจบเกม มันจะมีคนนินทาคนพวกนั้นแหละจนกว่าเกมจะ over ดูสิ ดู map เขาสร้าง <laughs> มา โอ้ lag ทุกคน lag lag มาก มีอะไรไหมในห้องนี้ ไม่มี ไม่มี แล้วตรงนี้มีอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องอะไรนะ ห้องนี้มีจอส แล้วก็แอปเปิล แล้วก็เอาถือแอปเปิลพิกกี้มา รีบให้แอปเปิลจอส กี้หัวร้อนแน่เฮ้ยอย่าหยุด หยุด stop ฉันจะไป เปิดให้จอร์จด้วย ล่อมานี่ล่อมานี่ล่อมันมาล่อมันมา จอร์จเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เอลบรายเอาไว้ จอร์จใจนั่น ให้จอร์จจัดการเอง จอร์จรีบ stun เออ โอเค ต่อ เดี๋ยว หลบก่อน หลบก่อน ซ่อนตัวก่อน ซ่อนตัวก่อน พิกกี้แถวนี้มันโหด อย่าเข้ามานะ เหี้ยกับดักลอยฟ้า กระโดดได้ จะไปฆ่านาย โอ้ เกือบบอกทุกคน นี่เกือบลืมบอกเลย เราเข้าสู่ช่วงเดิม เยี่ยมชมแมป EP ที่ 2 แล้วนะ อีอีตีตีจีจีนานะ โอเค อีกสักตาหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิป ลาก่อนแหละ เปิดสิเฮ้ย เปิดประตู โอ้โห มีการหลอกล่อด้วย แกจะเท่เกิน มันจะเข้ามาหรือเปล่า ดูโครงสร้างครับ โครงสร้างของเขาจะมีเนื้ออยู่ด้านในด้วย นี่คือพิกกี้ร่างใหม่ที่จะมาในบุ๊กทรี ใช่เหรอวะ บุ๊ก 3นะครับ บุ๊กทรี บุ๊กทรี นี่คือร่างใหม่ กูไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว เรียกบุ๊กทรีเลย <laughs> โง่ โง่ป้า แต่ว่าพิกกี้โง่ ไอ้พิกกี้โง่ โง่ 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 ใครบังอาจมาซ่อมประตูอันไหน จะไปฆ่ามัน เดี๋ยว โอเค ข้ามีสมบัติ เจ้าอยากได้ เจ้าก็ต้องตามมา โอเค โอ้โห แมปกว้างมากมาก โอ้ แมปกว้างเพื่อน เร็วๆ อยากเล่นแล้วเนี่ย หมด แต่จะไม่มีวันที่แกเล่นเด็ดขาด <laughs> มันก็มีคนหนึ่งที่เขาพิมพ์ชื่อมาแล้วนะ บอกชื่อแล้วในคอมเมนต์ part ก่อนอะ EP 1อะ ผมบอกไว้เลยคอมเมนต์นั้นเขาผมบอกให้เขาสร้างนะครับ สร้างแล้วก็บอกชื่อมาแต่ ตอนนี้เขากำลังพยายามสร้างอยู่นะครับ พอเขาสร้างเสร็จผมให้เขาพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า เสร็จแล้วนั่นแหละครับ หรือคำว่าทำเสร็จแล้ว แค่นี้คุณ จะได้ เป็นผู้ถูกเลือกในการ เล่นแมป จงเข้ามากันเยอะๆซะ เจ้ามนุษย์ ยู จงเข้ามาเล่นกันให้หมดเลย ผมจะไปเล่นเลย นี่จะอาจจะเป็น แบบรายการคงที่แบบไอคลิปหล่อเท่นะ วี <laughs> ตกโลกตาย พิกกี้ นายกำลังเฝ้าอะไร เขาเปิดตั้งนานแล้ว เนี่ย ไอหมอเนี่ยมันนั่งอยู่เฉยๆเลยเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆสวัสดีครับ เข้าไปเพื่อนเราจะต้องเอ้า อย่าบอกนะว่า game over หรือว่าเขาหลุดออกวะหรือว่าเขาหลุด เล่น เพื่อสนใจหน่อย อ๋อจำได้ละ มันมีนี่เหรอ สาเหตุ มันมักมีคนโง่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ปรับปรุงปรับปรุงครับ ปรับ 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 ปรับปรุงครับ โอ้ยทำไมมีแค่เราสองคน โอเคไม่มี โอเคไม่ได้มีแค่สองคน แล้วคนอื่นล่ะ โอเค โอเค มีเสื้อแดงเข้ามาไหม เสื้อแดง เสื้อแดง ดู มีผู้หญิงกำลังเดินเล่นอยู่ที่ยิ้มตาหลิงโอเค คุณวางประตูไม่สนิท ยุ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนแมปทุกคน เปลี่ยนแมป ทุกคนดู เปลี่ยนแมปเลยอ่ะ เราหาอะไรเนี่ย โอ้โห จะหาเจอไหมเนี่ย โอเค ทำรูปด้วย มีห้องน้ำไม่มีใครลาดด้วย โห ดู นี่มันอัปลักษณ์มาก อะไรเนี่ย เออ ดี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  เอาไลค์ไปเลย ชอบมาก ชอบมาก เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าจุดเกิด โอว่ากุญแจเขาหาจากตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สวาดตกโลกตายอีกแล้ว รับรองกูจะไม่มาหามึง โอเค กูจะหามึง เพื่อนอย่าไปนะ มันระวังนะ ระวังนะ ระวังนะ จะพยายามนำเขา โอเค โอเค มา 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 มาได้นะ โอเค ได้กุญแจสีเขียวแล้วครับ ครับ เปิด มีอะไรด้านใน คนสร้างฉลาดด้วย ไม่ได้ ไปทางอื่น ดูมีคนปลดล็อกไปตั้งเยอะแล้ว โอเค โชคดีที่เราไม่ลงไป จุกก่อน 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 ตอนนี้ต้องจุก กูตกลงไปกูตายอ่ะ มีรถ หลบหลังรถก่อน คือแบบนี้ต้องร่วมใจสามัคคีกันมากเลยนะ เพราะว่าลงหลุมแล้ว ออกไม่ได้ เพื่อนๆนะ โอเค เฮ้ย what the โอเค ปิดประตูกูจะหลบอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ ปิดสิเฮ้ยปิด ปิด ใครเปิดเนี่ย อุ้ยประตูผีสิง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนถึงแม้จะมีพิกกี้ก็ตาม ตอนนี้พี่ก็วางไม้แล้วไม่ใช่ ไอ้ซาวายุ เฮ้ยกุญแจสีขาวอยู่ ปึ๊บ ทางลัด โอ้ กดแล้ว คลิป บักละบักละ มาเพื่อนหน่อยโสดโสดมาบอกเลย เราจะทำยังไงดี ปิดคลิปไง <laughs>